ทำถึงมาก
ถึงจริง
ใช่ ก่อนนอนคืนนี้มาส์กหน้าก่อนนอนกัน ช่วงนี้คุณแม่อย่างเราไตรมาสสองแล้ว นอนไม่ค่อยได้เลยเพื่อนๆ คือแบบกรดไหลย้อนอะแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าปวดหลังปวดตัวมากแต่คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติของไตรมาสนี้จะปวดหนักกว่านี้อีกเพราะว่าน้ำคร่ำเนี่ยจะขึ้นเป็นลิตรเลยนะ แค่นี้ฉันก็นอนไม่หลับแล้ว นี่ก็คือแบบอยากมามาร์กหน้านะทุกคนให้ดูสภาพผิวตอนนี้ก่อน คือพอว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้นอนใช่ปะผิวก็จะแบบโทรมๆนิดนึง แต่แต่แต่การมาร์กหน้าจะช่วยกู้ผิวที่โทรมและทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มฟูแล้วก็ดูสวยฉ่ำขึ้น แม้ว่าเราจะพักผ่อนน้อยก็ตาม แต่เรามีตัวช่วยนะ จัดไปเลยค่ะ อยากใช้มานานแล้วค่ะตัวนี้ No Water คุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าเป็นคุณแม่ให้นมลูกก็สามารถใช้ได้นะ คือเขามีสองสูตรนะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะ คือชื่อแบรนด์อะตอนแรกแบบ No Water คืออะไร โอ้คือมาร์คที่แบบไร้น้ำอะเห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากๆ ต้องจัดแล้ว เพราะว่าช่วงเนี้ยชอบมาร์คหน้ามากอย่างที่บอกนอนไม่ค่อยหลับน้องนอนไม่หลับหัวใจเหมือนกระซบกระซ่ายอะลูกตอดลูกตอดลูกตอด เริ่มแล้วนี่ปาดลงไปเลยนะอย่างงี้ คือใช้เป็นสูตรสีชมพูนะทุกคนเป็นสูตรที่เขากำลังฮิตกันเลยอะเพราะสูตรนี้เนี่ยเขาแทนที่น้ำเปล่าด้วยสารสกัดของคอลลาเจน type one มากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ oh my god เยอะมากเลย แล้วก็ใช้ที่ปาดที่เขาให้มาแบบนี้นะ เฮ้ย เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะฟึบอืมที่ปาดดีมากเลยอะเนื้อมาสก์ก็ดีอะปาดให้ทั่วแบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นปะให้ดูแบบกลืนไปกับผิวอะเหมือนเราทาครีมอะแต่จริงๆคือเราทามาสก์ก่อนนอนนะเฮ้ยเข้าใจแล้วทุกคนมันมีความแบบสนุกอะอืมเพื่อนๆดูหลังจากมาสก์เซ็ตตัวแล้ว oh my god คือเขาจะเปลี่ยนจากเนื้อครีมที่ทาตอนแรกอะเป็นเนื้อฟิล์มใสแบบนี้เลยทุกคน แล้วคือตอนนี้คือตกใจหน้าตัวเองมากอยากหน้าแบบ glossy แบบนี้เลยอะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหน้าอย่างนี้ก็โอเคนะทุกคนทำถึงมาก
ถึงจริง
ใช่ ต้องจัดเลยนะ
หน้าแวบเลยอ่ะ
Oh my god หน้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะดูใกล้ๆนะ จับได้ด้วยอะเฮ้ย มาถึงความจริงแล้ว ลอกหน้ากันเลยดีกว่านะ โอ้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 ลอกง่ายมากเลยอะดู เฮ้ย นี่คือผิวจริงแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆนะ อยากเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคน อันเนี้ยคือยังไม่ได้ลอกออกนะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ลอกมาสก์ออกแล้ว ผิวฉ่ำมากอะแค่ดึงลอกออกเงี้ย โอ้โห และนี่คือผิวหลังจากที่ลอกมาสก์ออกทุกคน ดูสิคะ finish ผิวคือสวยมาก โอ้ความรู้สึกคือแบบฉ่ำๆ นุ่มๆอ่ะ อยากจับแก้มตัวเองอ่ะ จบการรีวิวมาสก์ของ No Water ก่อนนอน แต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆดูเราไปคิดกันเอาเองว่าควรไหม มันควรมีไหมล่ะที่บ้านอะมาสก์ปุ๊บ ผิวฉ่ำปั๊บ มาสก์ปั๊บ ผิวฉ่ำปุ๊บ เชื่อแล้วทำไมดังทำไม mass มาสก์หน้าของ No Water ตำด่วน